สวัสดีวันนี้ แอร์บัสแอร์พอร์ตแคมป์ ก็พามาร้านใหม่อีกร้านหนึ่ง
ป๋า
ฝากไว้ในดวงใจ
เมืองเว
ชื่อร้านอะไรนะ
เมืองเว เมืองเว
รสชาติเป็นไง
เรณูนคร แซ่บ
วันนี้เราสั่งอะไรกันบ้างดูตำด็อกเด็กตำ
ตำแรกเมืองเว ตำตำประจำตระกูลตำปูปลาร้า
ตำปูปลาร้าอันนี้คือ
ลาบเป็ด
และอันนี้คือ
ต้มแซ่บข้างในเนี้ย
ต้มแซ่บข้างในเนื้ออันนี้คือ
เอ็นไก่ทอดเด็กๆเยอะ
รสชาติเป็นไง
มาสั่งมาม่าชวน
ดี
อยู่ตรงไหนเอ่ย
กินด้วยฮอนแอร์พอร์ตติดแล้ว
ตรงสะพานหนองปือ
นี่นะครับเข้าปากทางหนองปลือมาสะพานหนึ่งซ้ายมือเลยนะครับ
อ้าวนี่เนื้อย่างเนื้อย่าง
อืม มาอีกจานหนึ่ง
ย่างติดมัน
เนื้อย่างบนเปลวไฟอืมเนื้อย่างติดมัน
แล้วก็ขุดย่างติดมัน น้ำจิ้มมีสองตัว
นะคะ
เอ อ้าวสวัสดีครับแอร์บัสแอร์พอร์ตแคมป์ก็แค่นี้ก่อนนะครับ
มาคะปากกานี้มาในนี่ ปากกาหมึกหมดหรือเปล่าสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับก่อน โอเค